สวัสดีค่ะ พอเราสักการะองค์แชกงเสร็จนะคะ หลังจากทำบุญแล้วก็สามารถมาตรงนี้ได้นะคะ ก็จะเป็นที่ที่เอาไว้ให้เขียนใบขอพร ซึ่งใบก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะ อันนี้อยู่ข้างล่างนะคะ เวลาเราเขียนก็เขียนตรงนี้ได้เลย ก็ใบนี้เนี่ยเป็นการบอกว่าให้เรามาช่วยทำบุญให้กับวัด ให้เราสามารถเขียนคำขอพรได้นะคะ ก็จะมีปากกา มีกาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ก็เขียนคำขอพรได้เลย เขียนเสร็จแล้ว เขาก็จะเอามาแปะ ไว้ที่บอร์ดตรงนี้นะคะ ก็จะมีคนแปะเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำขอพรที่ว่าเราก็จะสุขสมหวังในสิ่งที่เราขอ นอกจากฝั่งทางนี้ก็ยังมีบอร์ดทางนู้นด้วย ก็ ก็เพื่อนๆถ้ามีโอกาสมาก็มาเขียนขอพรกันนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดี โชคลาภแล้วก็เงินทองค่ะ ขอบคุณค่ะ